ชาจือ
อิวเหลียง เพราะเจ้าหลอกข้า ข้าถึงต้องเป็นแบบนี้ เพราะเจ้าแท้ๆเลย
ชาจือเจ้าฟังข้าก่อนสิ
เฮ้ย ข้าไม่ฟังเจ้าเลย ข้าทำลายชื่อเสียงของสำนัก ถ้าข้ายอมให้ท่านอาเจ็ดข้าก็คงจะจบไปแล้ว ใครใช้เจ้ามายุ่ง ข้าหลงกลชั่วของเจ้า จนถลำลึก ยากที่จะกลับตัว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
ไอ้
ชาจือเฮ้ย
เฮ้ย จะเฮ้ย
ฟังกันก่อนเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ จะเฮ้ยเจ้าเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
จะฮะ
เฮ้ย
ฮะฮะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่นี่
จะฮะ เฮ้ย
เฮ้ย
จะฮะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โอ้
หืม อ๋อ
เฮ้ยจะ
เฮ้ย เฮ้ย
ฮะกรงเล็บมังกร
เฮ้ย
จะเอาไอ้ จะ
เฮ้ย
จะ
หืม
เจ้าใช้กรงเล็บมังกร
ลืมบอกไป ข้าเป็นศิษย์เส้าหลิน ชายจือ อย่าว่าแต่บูตึงเลยนะ ขนาดศิษย์เส้าหลินนี่ยังเข้าพักกระยาจกเลย
อาจารย์ปู่ขับข้าออกจากสำนัก ข้าไม่ใช่ศิษย์บูตึงแล้ว
ก็ดีสิ เจ้าจะได้ไม่ต้องคิดมากไงสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ด้วย
ว่าไงนะ
พูดตรงๆเลยนะ คนสวยๆอย่างจิวจี้เยียกเนี่ย แผ่นดินนี้นะไม่ใช่จะหาได้ง่ายๆ หรือว่าเวลาเนี่ย เจ้า จะยอมถอยแล้ว ให้ยกนางให้ตีบอกกี้ง่ายๆอย่างนั้นเหรอ อีกอย่างนึง ไหนๆอ่ะ ก็ทำไปแล้วนี่นะ ก็ทำให้มันถึงที่สุดไปเลยไม่ดีกว่าเหรอ แชจือ เจ้าฟังข้าให้ดีนะ เพราะข้าน่ะเห็นแก่มิตรภาพของเราข้าถึงได้รอเจ้าอยู่ที่นี่ เอาละ ที่แล้วมาก็ให้มาแล้วก็ไปเถอะนะ อนาคตที่สวยงามนะกำลังรอพวกเราอยู่นะ ไป เราไปหาจิวจี้เยอะกันดีกว่านะ
ท่านไม่โกรธที่ข้าจี้จุดท่านปล่อยพี่บอกกี้หนีไปอย่างนั้นใช่ไหม
อ๋อไม่หรอก
แล้วทำไมตั้งแต่กลับมาท่านถึงไม่สนใจข้าเลยล่ะ
<laughs> เจ้าอยากให้ข้าน่ะขอโทษถึงจะพอใจอย่างนั้นใช่หรือเปล่าล่ะฮะ
ข้า
ผีเจง <laughs> พวกเจ้าเข้าใจบอกกี้ผิดแล้ว ควรจะไปปรับความเข้าใจกับเขาซะ บอกกี้จะได้ไม่ต้องเป็นกังวล จนกระทั่งเสียงานใหญ่นะ
ครับอาจารย์
ค่ะ อืม อืม ทำไมไม่กินล่ะ จะหาเจอหรือว่าไม่เจอยังไงจะก็ต้องกินข้าวให้มีแรงนะ ไม่สนล่ะจ้างข้าก็ไม่ยอมหิวด้วยหรอก แปลกจัง อยู่ๆเวียนหัวได้ยังไงเนี่ย ท่าน ท่านวางยาในข้าว ท่าน
เตมี่ เจ้าพูดถูกแล้วล่ะ ข้าไม่สามารถตัดใจจากเจ้าได้ เพื่อความปลอดภัยของเจ้า ข้าจะให้เจ้าพบพ่อบุญธรรมไม่ได้ หากพ่อบุญธรรมถูกผู้ขอทานจับตัวไปน่ะ มันต้องใช้ท่านมาข่มขู่ข้าแน่ๆข้าไม่อาจปล่อยให้พ่อบุญธรรมมีอันตรายได้ ข้าจึงต้องทำเช่นนี้ หากว่าจี้เยียก ถูกตั้งอิวเหลียง กับส่งแชจือย่ำยี นางจะต้องฆ่าตัวตายแน่ๆตอนนี้ ข้าจะต้องรีบตามหาพวกเขาให้พบให้ได้โดยเร็ว ข้าคิดดีแล้ว นี่เป็นทางออกทางเดียว อีกอย่างหนึ่ง ตอนที่อยู่บนเกาะ เพื่อขับพิษผงสีพร้อมให้กับนาง พ่อบุญทำให้ข้าน่ะได้มั่นกับจี้เยีย เมื่อหาพวกเขาสองคนพบแล้วนะ ข้าจะมาขอโทษเจ้าในตัวข้าเอง แปลกจังเลยอ่ะ พวกขอทานหายไปไหนกันหมดนะหรือจะเกิดเรื่องกับพระกระยาจก ฮะ นี่เป็นเครื่องหมายติดต่อกับเม้งกาของเรานี่นะ
เออใช่ชื่อ พวกเจ้าคุยกันตามสบายเลยนะ ข้าไม่รบกวนหรอก อืม
จี้เย็บ
นี่ รีบคลายจุดให้ข้าเร็ว ซ่งแชจือ ทำไมเจ้าถึงมาอยู่กับพวกขอทานนี่ได้ล่ะ แล้วเข้ามาอยู่นี่ได้ยังไง พวกอาวุโสเจียล่ะ
หลังจากที่พวกเราพลาดกันครั้งก่อน ข้าก็เฝ้า ตามหาเจ้าอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ฝันไว้ว่า จะได้ใช้ชีวิตอยู่กับเจ้า
เจ้ายังไม่ได้ตอบคำถามข้า
ตั้งแต่ได้เจอครั้งแรก ข้าก็บอกกับตัวเองแล้วว่า จะเป็นคนที่ข้ารักมากที่สุดข้าต้องการ ต้องการที่จะครอบครองเจ้าให้ได้ และวันนี้ฝันนั้นได้เป็นจริงแล้ว ถึงข้าจะต้องสูญเสียไปบ้าง แต่ข้าก็จะไม่นึกเสียใจเลย
เจ้าพูดอะไรเนี่ย
ท่านประมุขจะจัดงานแต่งให้เรา
ประมุขเจ้า เข้าพักกระยาจกแล้วเหรอ
อาจจะฉุกละหุกไปหน่อยแต่ก็ช่างเถอะ จีเยียก ข้าให้สัญญาว่าจะชดใช้ให้เจ้าทีหลัง
ใครบอกว่าข้าจะแต่งกับเจ้าล่ะ
จะจะยอมหรือไม่ยอมไม่สำคัญ ขอแค่ข้ายอมแต่งกับเจ้าก็พอแล้ว
ซ่งแชจือ เจ้าเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปอีกคนหนึ่ง น่าขยะแขยง ข้าไม่มีทางแต่งกับเจ้า คลายจุดให้ข้านะ
<laughs> ข้าทำไม่ได้หรอก
ซ่งแชจือ เจ้า
ข้ารู้ดี หาว่าข้าคลายจุดให้กับเจ้า เจ้าก็ต้องขัดขืน หรือไม่ก็ฆ่าตัวตาย ซึ่งข้าไม่ต้องการเช่นนั้น
เจ้า อาจบังคับให้ข้า เข้าพิธีแต่งงานกับเจ้าได้ แต่เจ้าไม่อาจจี้จุดข้าอย่างนี้ได้ตลอดไป สักวันหนึ่ง ข้าจะฆ่าเจ้าซะ
<laughs> ไม่มีทาง
ได้สิ ข้าทำได้แน่
<laughs> พอข้าวสารเป็นข้าวสุก ไม้กลายเป็นเรือเมื่อไหร่ เจ้าย่อมฆ่าผัว หรือว่าพ่อของลูกตัวเองไม่ได้อย่างแน่นอนใช่ไหม
เจ้าจะ
ถูกต้อง แต่งงานแล้วก็ต้องเข้าหอนี่เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนี่นะ
ไม่นะ เจ้าทำกับข้าแบบนั้นไม่ได้นะ
อิวเหลียงพูดถูกแล้ว ข้าไม่มีทางถอยอีกต่อไปละ ยังไงก็ต้องทำให้ถึงที่สุดจนได้ละเจ้าต้องเป็นของข้า จี้เย็ก ถึงแม้วิธีนี้มันจะน่าอายไปบ้างแต่ว่า ข้า ข้าไม่มีทางเลือกอื่น ข้ารับปากว่า ข้าจะรักเจ้าตลอดชีวิต ข้าจะซื่อสัตย์กับเจ้าตลอดไป
เอออ่าถ้าหัวหน้าประมุขมาฮะ
อ๋อ คารวะท่านประมุข
ทำไมพวกท่านถึงยังไม่ไปจากที่นี่ล่ะ
ข้าได้ข่าวพวกขอทานมาน่ะ ก็ได้เขียนเครื่องหมายนั่นเอาไว้ หวังว่าท่านประมุขน่ะคงจะเห็น
พวกเขาอยู่ไหนเหรอ
เมืองหลูหลง ได้ยินว่าพวกเขาจะจัดงานแต่งงานให้ผู้เฒ่าหกกระสอบแซ่ซ่ง
แซ่ซ่งเหรอ
ขอบคุณประมุข ที่รับข้าเป็นศิษย์ หกกระสอบ
แซ่ซ่ง
วางเหล้าได้
กินเหล้าแล้ว
วางเลยวางเลยฉลอง
ก่อน
เอาเลยเอาเลยเอาเลยติดดีๆอย่าให้เอียงนะดูนะเอียงไหม
เป๊ะเลยรับรองเป๊ะ
อ่าไปไปไปโต๊ะนู้นจะไม่มีโต๊ะนู้นจะไม่มี
เอามาดิมาดิ
วางให้ครบทุกโต๊ะนะวางครบทุกโต๊ะ
เรียบร้อยไม่ต้องห่วง
ดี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 
โจ้ โจ้ โจ้
พี่บอกกี้ พี่บอกกี้
โปรดติดตามตอนต่อไป
手托腮，似笑非笑的你，看着他凄凄哀哀，什么时候才走到是非之外？因为你想和他谈爱，让他一生为你画眉，让他的心宽容四海，再不提你曾给他伤害，你要他身边再没别的女孩，让他一生为你画眉，让他的心宽容四海，再不提你曾给他伤害，你要他身边再没别的女孩。